เดี๋ยวเราทำการ Copy ไว้นะครับ Copy ไว้ อันนี้ก็ปิดไปก่อน รวมเลยก็ได้ครับ มาที่ตัว Lasso หรือเครื่องมือ Selection ก็ได้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Convert to Smart Object นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ ตัว Noise นะครับ Noise ลองดูก่อนครับ นี่ สังเกตว่าพื้นผิว จะมี Noise นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวไฮไลท์อะไรต่างๆ มันก็ควรจะมีด้วยนะครับ อันนี้ก็พูดถึงรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ เราใช้ Smart Object เพราะว่าเราสามารถปรับ เพิ่มลดได้นะครับ แก้ไขได้ สมมุติเรา ใส่เยอะไปโอเคไปแล้วนะครับ เราเกิดเปลี่ยนใจแล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็ปรับลง เราเอาแค่น้อยๆก็พอ ครับ อันนี้พูดถึงงานรายละเอียดนะครับ เดี๋ยว พอไปเจองานที่มันมีความซีเรียสน้องๆก็จะนึกถึงตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่สังเกต สังเกตไม่ชัดเจนครับ แต่ให้เรารู้ไว้นะครับว่า มันควรจะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับรายละเอียด ต่อไป เดี๋ยวเรา จะทำ painting นะครับ painting สี ธงนะครับ เดี๋ยวเอา สีนี้ก่อนนะครับ วิธี paint ก็มีหลายอย่างนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัว hardness เป็นร้อยเลยนะครับ แล้วก็ลดบัตร ก็นึกถึงนะครับ นึกถึงตอนที่เรา จะเพ้น จริงๆนะครับ เราจะเพ้นยังไงครับ ก็ นี่นะครับ เอาพอประมาณไปก่อนนะครับ ก็ เอาสีขาวนี่อีก layer นะครับ สีขาวนี่ ส่วนสีแดง สีแดงนี้ก็ เอา layer เดียวกันก็ได้ครับ นี่สีธงชาติฝรั่งเศสครับ สมมุติว่าน้องคนนี้เป็น ชาวอิตาลี ฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวเรา จะมาแต่งนะครับเดี๋ยวเราไปเพ้น ธงชาติอิตาลีก่อนครับ ลดหน่อยนะครับ เดี๋ยว mark แดงไว้ก่อน อ๋อ layer ใหม่ นี่นะครับ เอา เขียวนะครับต้องเป็นเขียว เว้นไว้นะ เขียวมากกว่านี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับก็ คร่าวๆนะครับคร่าวๆ ตอนนี้นะครับ ถ้ารู้สึกใหญ่ไปก็ นี่ครับรวบ layer Ctrl T ครับ ยืดหน่อยก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็ เดี๋ยวเราทำการ ปรับนะครับให้ดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับมาที่เครื่องมือนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ มาเครื่องมือ ตัวบัตรหัวบัตรนะครับ มาหัวบัตรอันนี้นะครับแล้วก็ เลือกที่ layer ธงฝรั่งเศสเนี่ยครับ เอาชัดๆนะครับ ตัว ก็ ประมาณไปก่อนนะครับ ถ้าเยอะไปก็ เราต้องลดนะครับ ลองน้อยๆดูก่อนนะครับ ก็ จะดูมีความ เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เวลาเราเพ้นมันก็จะมีอะไรลักษณะนี้ครับเราก็ เอามาช่วยได้ สีแดงเหมือนกันนะครับ ลากไป อาจจะใช้บัตรหัวอื่นก็ได้นะครับ ตามที่เราคิดว่าโอเค อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง ให้ดูแนวคิด ในการทำงานนะครับ ขาวด้วยครับ ขาวก็จัดไปนี่ ก็ น่าจะพอโอเคอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรา ต้องใส่ เงานิดนึงครับ เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติ ก็กด Alternate นะครับ ก็ดูสีพื้นผิวสกินนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตรงไหนนะครับ ก็เลือกดู รอนี้ครับ เดี๋ยวเงาเดี๋ยวเราก็ปรับได้นะครับ อันนี้เราก็ จริงๆเงาเราก็ใช้ตัวฟิลเตอร์ ตัวเอฟเฟกต์ได้ครับ แต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็บางทีมันก็ควบคุมได้ไม่เท่า ที่เราต้องการนะครับ อย่างตรงนี้ อันไหนที่คิดว่าไม่โอเค เราก็เอาออกไปนะครับ ก็ใช้ ฟังก์ชัน น้อยๆนะครับ น้อยๆลองดูนะครับ บางทีต้องใจเย็นนะครับ เดี๋ยวมีอีกนะครับ เดี๋ยวเราต้องลดนะครับ ลด opacity ทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้มันดู เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ จริง อย่าให้มีบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ให้มีอยู่นะครับแต่ไม่รู้สึกว่ามีอยู่ เข้าใจไหมครับ ให้ เหมือนกับว่า กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังเลยแต่ไม่รู้อร่อยเพราะอะไรอย่างนั้นนะครับ พอจะ เข้าใจใช่ไหมครับ สมมุติลองปิดนะครับปิดเงา มันน้อยไปแล้วก็เพิ่ม เดี๋ยว เต็ม100ก็ได้นะครับ นี่ก็ โอเค นี้เดี๋ยว เพิ่มอีกนิดนึงนะ มาที่ Overlay แล้วก็ ใช้ตัว ขาวนะครับ ลองบัตรนี้ดูก่อนก็ได้ครับ อ๋อน้อยไป เอา นี่ดีกว่านะครับ ฮัตเน็ต0นะครับ จริงๆเราต้องการความฟุ้งกระจายนะครับ มันจะเหมือนกับว่า โค้งตรงกลางนะครับเพราะว่าแก้มจะมีความนูนอยู่นะครับทำให้ตัวเพ้นเนี่ยมัน ดูนูนมากขึ้นนะครับ อันไหนไม่ใช่ก็ลบออกไปนะครับอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราลด เดี๋ยวต้องลดอีกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับ แต่งออกนะครับ ให้มันดูกลมๆครับ ตามโค้งตามแก้มนะ อันนี้เราก็ลด ลองดูใช่ไม่ใช่ครับ เต็มเลยก็ได้ครับ จะใส่น้อยใส่อะไรก็ได้นะครับตามใจ พอเราเรียนไปแล้วนะครับเมื่อกี้สักครู่นี้ อันนี้เราลองปิดดู ความแตกต่างมันก็จะนี่นะครับมันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับมีมิติมากขึ้นรับกับ แก้มที่มีความโค้งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ใช้อะไรครับมิกเซอร์นะครับบัตรกับตัวนี้นะครับ บอกแล้วนะครับว่า ค่อนข้างมีหลายเรื่องนะครับ วันนี้ แล้วก็เพ้นไปนะครับเอาเหมือนเพ้นจริงเลยนะครับ เรา เหมือนว่าเราทวนนะครับทบทวน สีขาวนะครับ ขาวก็เกลี่ยไป อิตาลีฝรั่งเศสนะครับเป็น อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าเป็นน้องคนนี้เป็นลูกครึ่งอิตาลีฝรั่งเศสนะครับ จะไปเชียร์ บอลเชียร์อะไรก็เชียร์สองประเทศเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมครับใส่เงา ก็ ดูสีมานะครับ ใส่ไป เดี๋ยวเราก็แต่งออกตามสไตล์ โอ้แรงไปครับ แรงไปก็ นี่เอาออกไปนะครับ opacity น้อยๆค่อยๆค่อยๆปรับไปครับถ้ารู้สึกไม่ทันใจก็เพิ่มได้ นี่ ให้รู้สึกว่า มันเหมือนมีอะไรอยู่นะครับ เป็นเงาเป็นอะไรก็อันนี้เราทำคร่าวๆยังไม่ละเอียดมากนะครับให้เห็น วิธีการทำงานนะครับแนวคิดในการทำงาน นี้นะครับ จริงๆเราก็อาจจะ ใช้สี นะครับ อย่างตรงนี้นะครับ โทษทีนะครับ ผสมผสาน ก็ได้ อย่างเช่น อันนี้นะครับ ลองดูนะครับ Disable มาก่อนครับ นี่ครับมันก็ จะเหมือนกับว่ามันมีการผสมสีนะครับ ตัวนี้ออกมานะครับ เรา ลองลบไปก่อนครับ นี่ก็ให้เห็น แนวคิดในการทำงานนะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นเงาที่มีสีของตัวมันเองอยู่นะครับ อันนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูว่า มันก็ เป็น alternative หนึ่งนะครับ ที่เราจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ